โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในรายการเว็บ Thailand ที วี นะครับ นี่ผมจะมาสอนทำเอ่อลิงก์โหลดนะครับ เอ่อแอปที่ต้องใช้ก็คือ Mediefire นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ โอเค เราก็เข้าไปเลยนะครับ มันต้องพอเราเข้ามามันจะให้เราสมัครนะครับ คุณก็สมัครไปนะครับ เดี๋ยวถ้าสมัครไม่เป็นผมเอาคลิปต้นฉบับมาให้ดูก็ได้นะครับ โอเค เมื่อเข้ามามันก็จะมีไฟล์แบบนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มข้างบนนะ มุมขวานะครับ ที่เขียนว่าอัปโหลดนะครับ ลูกศรขึ้น แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็มาที่แกลเลอรี่นะครับ ก็รูปภาพของคุณนะครับ อันนี้ก็ได้ โอเคนะครับ มันก็มาแล้วนะครับ ถ้ามันไม่มานะครับ ให้คุณเลื่อนลงแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นลูกศรหมุนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ โอเคนะครับ มันก็มาแล้วนะครับ ชิปมีตั้งหลายอัน จำได้อันนี้นะครับ โอเค อันนี้เปล่าวะ อันไหนไม่รู้นะครับ เยอะเหลือเกิน อ่า ลบไปอันหนึ่ง โอเค อันนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดค้างนะครับ ก็กดแชร์นะครับ ข้างบนนะครับ กดแชร์นะครับ แชร์ไปที่อะไรก็ได้ที่มันผมแชร์ไปที่ข้อความแล้วกันนะครับ ให้มัน copy link ได้นะครับ แล้วก็คัดลอกไปให้หมดนะครับ แล้วกดปุ่มนี้นะครับ โอเค มันก็จะคัดลอกเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เสร็จสิ้นนะครับ อ่า แค่นี้นะครับ คุณก็จะมีลิงก์แล้วนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเราจะไปลองวางตรง ตรงไหนดี อ่า ไปวางที่ ที่ไหนดีวะ เอ่ม เดี๋ยวหาที่วางก่อน เอาเป็นในนี้แล้วกันนะครับ โอเค อันนี้ไม่เอา อ่า แล้วก็ลอง ผมก็กดวางนะครับ อ่า ลองค้นหานะครับ นี่มันจะกดเข้าไม่ได้เพราะผมวางแบบนี้นะครับ อ่า ผมจะวางข้างบนนะครับ เฮ้ย กดผิด ชิปไก่ เอ๊ะ ขอคัดลอกใหม่นะครับ โอเค อ่า แล้วก็ลบไปก่อนนะครับ แล้วผมจะลองวางข้างบนนะครับ ไม่ใช่ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวผมไปเอาลิงก์มาแป๊บนึงครับ เฮ้ยกดผิด โอเค เอาลิงก์มาแป๊บ อ่า ดูวิธีนะครับ ถ้าใครจำไม่ได้นะครับ โอเค copy link ชวบเสร็จ อ่า แล้วก็จะไปลองวางกันนะครับ บวกใหม่เลยดีกว่า อันเดิมเอาออกไป นี่ผมจะลองวางข้างบนนะครับ โอเค วางเสร็จแล้วนะครับ แล้วลองค้นหาไปนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค loading แป๊บหนึ่ง นี่ครับ นี่รูปที่ผมเอามาวางให้ดูนะครับ โอเค วิธีการดาวน์โหลดก็ง่ายๆนะครับ ให้ตรงนี้ครับ เห็นข้างบนไหมครับ มันจะเป็นลูกศรนี้ครับ ให้เรากดดาวน์โหลดตรงนั้นนะครับ นี่ก็เป็นแบบนี้นะครับ โอเค ก็ง่ายๆเลยนะครับ อ่า ที่การดาวน์โหลดก็สอนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อ่า คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กดติดตามนะครับ ปุ่ม SUBSCRIBE นะครับ สีแดง SUBSCRIBE นะครับ สีแดงๆนะครับ เออ พูดผิด อ่ะ แล้วก็ใกล้จบกันแล้วนะครับ เยอะเหลือเกิน อ่ะ ลบอันนี้ออกไป คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย